ลำน้ำกระบุรีที่มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาตะนาวศรีทอดตัวเป็นแนวยาวกั้นกลางระหว่างจังหวัดระนองของไทยกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาพรมแดนธรรมชาติที่มีระยะทางราว หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรก่อนจะไหลออกปากน้ำระนองและลงสู่ทะเลอันดามันมีสภาพสีขุ่นข้นโดยเฉพาะลำสายที่อยู่ในพื้นที่อำเภอกระบุรีชาวบ้านในหลายชุมชนต้องเผชิญกับความเดือดร้อนในการใช้น้ำและการประกอบอาชีพจากปัญหาน้ำเปลี่ยนเป็นสีโคลนตลอดเวลามานานกว่า สอง ปีแล้วค่ะบริเวณนี้เรียกว่าปากกระค่ะเป็นจุดที่น้ำจากคลองยูงฝั่งเมียนมาจุดที่มีการทำเหมืองแร่นะคะไหลมาบรรจบค่ะกับน้ำในคลองกระในฝั่งไทยค่ะซึ่งจะเห็นว่าแม้วันนี้เป็นวันที่มีฝนตกลงมานะคะแต่ว่าน้ำทั้งสองฝั่งนั้นมีสีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ ปรากฏการณ์น้ำสองสีตรงปากกระทางสามแยกที่เป็นจุดบรรจบกันของน้ำในคลองฝั่งไทยกับฝั่งเมียนมาชี้ให้เห็นว่าลำน้ำกระบุรีกำลังมีปัญหาโดยมีต้นทางปัญหามาจากน้ำฝั่งเมียนมาเป็นหลัก หัวหน้าฝ่ายการข่าวหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ระบุค่ะว่านี่อาจเป็นหนึ่งในผลพวงที่เกิดจากการทำเหมืองแร่ดีบุกของกลุ่มกะเหรี่ยงทางฝั่งเมียนมาในบริเวณคลองหูนีซึ่งอยู่ห่างจากคลองกระในระนองขึ้นไปทางตอนเหนือราว เก้าถึงสิบ กิโลเมตร
เราต้องเราต้องมองมองให้สภาพเห็นความเป็นชัดว่าถ้าบริเวณตรงนี้น้ำไหลลงไปไปบริเวณ ใกล้บริเวณหัวถนนนะครับก็บริเวณตรงนั้นจะเป็นลักษณะของการน้ำหนุนน้ำทะเลหนุนแล้วก็ความความเจือจางของน้ำค่อนข้างเยอะเราจะแยกกันไม่ค่อยออกว่าน้ำบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นน้ำที่มาจากเหมืองแร่หรือว่าเป็นน้ำที่ เกิดการหนุนของน้ำทะเลเพราะวันในวันวันหนึ่งเนี่ยน้ำจะมีน้ำทะเลหนุนอยู่ตลอดนะครับส่วนในในพื้นที่ที่ ต่อจาก บริเวณตรงนี้ลงไปอีกประมาณสักสี่ห้าหมู่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะที่ยังมองเห็นเป็นน้ำลักษณะนี้อยู่ซึ่งมีความเข้มอย่างเห็นได้ชัด
ชาวบ้านในตำบลปากจันบ้านหวายแดงและบ้านมามุกบอกตรงกันค่ะว่าลำน้ำกระบุรีในเวลานี้มีสภาพที่แย่ลงทุกขณะไม่เฉพาะแค่สีน้ำที่เปลี่ยนจากใสกลายเป็นขุ่นข้นเหมือนโคลนตอนนี้หากลงไปในน้ำจะมีคราบติดตัวขึ้นมาตามตัวและเริ่มมีผื่นคันขึ้นตามร่างกายส่วนสัตว์น้ำริมชายฝั่งทั้งกุ้งแม่น้ำและปลาเล็กปลาน้อยที่เคยหาได้ง่ายปัจจุบันเริ่มหนีหายหาได้ยากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เศร้า เพราะว่า เคยเราเคยอยู่ตามธรรมชาตินี่ใช่ไหมตอนนี้ปลาก็หายาก
อืม
จากเมื่อก่อนนี้ลงอวน คืนหนึ่งไม่ต่ำจากห้าหรือสิบโล
ค่ะ
แต่ตอนนี้สองสามโล
ที่ได้อะนะคะ
ที่ได้
แล้วเวลาลงไปแต่ละทีก็ยังคงยังคันอีก
ยังคันอยู่ ส่วนมากคนฝั่งไทยนี้เขาจะไม่อาบแล้วน้ำในนี้
อืมอ๋อแต่ก่อนนี่ลุงสามารถตักน้ำอาบลงไปอาบได้โดยตรง
อาบลงไปอาบได้เลยนี่สวนทุเรียนข้างบนนู้นตอนนี้ตายกันหมดแล้ว คือว่าไงขี้โคลนเนี่ย มันเวลาเรารดน้ำไปใช้สปริงเกอร์นี่ไม่ได้ กรองออกมาก่อนนะใช้สปริงเกอร์ดูดขึ้นไปแล้วก็ <coughs> รดทีเดียวเลยมันไปจับใบ
ขณะที่นายกอบต.ปากจันระบุค่ะว่าตะกอนดินที่ถูกปล่อยมาจากเหมืองแร่ในฝั่งเมียนมาต่อเนื่องกันมากว่าสองปีมีปริมาณที่มากขึ้นและทับถมกันจนทำให้ลำน้ำกระบุรีหลายจุดเริ่มตื้นเขินและกลายเป็นปัญหาในการผลิตน้ำประปาหมู่บ้านให้กับชาวบ้านในหมู่ห้าและสิบรวมกันราวเจ็ดร้อยครัวเรือนยิ่งช่วงหน้าแล้งจะยิ่งพบปัญหาหนักเห็นได้ชัดเจนจากตัวเลขค่าใช้จ่ายในการผลิตน้ำประปาของอบต.ที่เพิ่มสูงขึ้นราว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการจัดซื้ออุปกรณ์กรองน้ำและปริมาณสารส้มที่ต้องใช้ในจำนวนมากขึ้นเพื่อบำบัดน้ำข้นให้ใสสะอาดจนชาวบ้านสามารถใช้งานได้
รุนแรงขึ้นเพิ่มขึ้นทวีคูณเรื่อยๆเลยค่ะใช่แล้วก็เนี่ยถ้ามองจากตรงนี้เลยนะคะคือเนี่ยที่เห็นที่เห็นน้ำขุ่นๆนะคือตะกอนดินที่ลงมามันทับถมทับถมลงทุกปีทุกปีทุกปีนะคะทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอช่วงหน้าแล้งก็น้ำที่จะไปผลิตน้ำประปาก็ไม่พอ
ไม่เพียงพอเพราะว่าเราใช้ระบบบล็อกแทงมันจะตัดโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะแล้วก็น้ำก็จะทิ้งไปเลยไม่เข้าระบบสูบจ่ายที่เราจะจ่ายให้ชาวบ้านนะคะ
ข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบค่ะว่าสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบห้า ได้เคยลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำผิวดินและตะกอนดินในแม่น้ำกระบุรีรวม สี่ จุดไปตรวจวิเคราะห์ ผลออกมาว่าไม่พบสารโลหะหนักในน้ำที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ อย่างเช่นสารหนู แต่พบค่าความขุ่น ค่าสารแขวนลอย และแบคทีเรียฟิคอนคอลิฟอร์มเกินมาตรฐาน อย่างไรก็ตามผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระนองระบุค่ะว่าแบคทีเรียที่พบเกินค่ามาตรฐานนี้ โดยทั่วไปมักพบในอุจจาระของสัตว์เลือดอุ่นและคน ซึ่งหากสัมผัสน้ำที่มีแบคทีเรียชนิดนี้ปนเปื้อน จะก่อให้เกิดผื่นหรืออาการคันได้ แต่ไม่ยืนยันค่ะว่าจะพบแบคทีเรียชนิดนี้ในการทำเหมืองแร่ด้วยหรือไม่ ทั้งนี้กรมทรัพย์ได้เตรียมลงพื้นที่ตรวจวัดคุณภาพน้ำอีกครั้งในเร็ววันนี้
ในส่วนของแบคทีเรียตัวนี้นะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกระทบกับกับประชาชนมากยังไงบ้างนะครับถ้ามันมีเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้คือ หนึ่งพัน เนี่ยก็อาจจะมีถ้าอาบซ้ำๆซากๆเนี่ยจะ เป็นโรคผิวหนังได้นะแล้วตอนนั้นเรารายงานไปที่ กระทรวงทรัพย์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพื่อประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สำหรับปัจจุบันมีข้อมูลว่าในเมียนมามีการทำเหมืองแร่เพิ่มมากขึ้นนับสิบแห่ง เฉพาะเหมืองแร่จุดที่อยู่ติดกับชายแดนระนอง มีไม่ต่ำจากสี่แห่ง ทั้งที่คลองหูนี คลองยูง คลองงาน และคลองน้ำน้อย และหากการทำเหมืองแร่เหล่านี้ยังขาดการจัดการที่ดีพอ ในอนาคตจะยิ่งส่งผลกระทบต่อผู้คนริมสองฝั่งลำน้ำกระบุรี สายน้ำสองแผ่นดินผืนนี้อย่างยากที่จะหลีกเลี่ยง เพลินพิชชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน